ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
มาไทยไทย Mouth to Mouth นะครับสำหรับข่าวแรก อืม หัวข้อเลย
เป็นเรื่องราวของข่าวข่าวนี้ครับ แม่มาเองทั้งแม่อ้ำและแม่เอ ยื่นมือปกป้องไอเดีย เปล่าฉกแอมจากอก แอมไหนอะ
เออไม่น่ามาฉกผมเลยอ่ะ
หรอ
อืมผมอยู่เฉยๆผมไม่รู้เรื่องเลยอะ ทำไมรู้เราเราไปข่าวเลยเหรอ
โอ้แลดูเป็นตัวเองไปอีกนะฮะ แอมในที่นี้ไม่ใช่คุณแอมนั้นนะครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
คุณแอมนี่คือเขาเป็น เจ้าของธุรกิจ ไฮโซ
อ่ะคุณเล่าเลย
นี่เป็นเรื่องราวของคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยถึงข่าวคราวของคุณอ้ำพัชราภา
ครับผม
ซึ่งมีข่าวชาวเน็ตโซเชียลเนี่ยออกมาบอกว่าหุย เหตุผลที่
ทำไมอ่ะ
คุณแอมพิธาเนี่ยเลิกกับคุณอ้ำก็เพราะว่าน้องไอเดียคนนี้แหละเป็นมือที่สาม
นี่คือข่าวมาแบบนี้เลยเหรอ
ข่าวมาแบบนี้เลยเออ
โอ้โห
นี่ล่าสุดเขาก็ออกมาปกป้องแล้วว่าน้องไอเดียเนี่ยนะครับสืบไปสืบมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นเด็กปั้นของคุณเอสุภชัยเนี่ยไม่ได้เป็นมือที่สามมือที่สี่เลยทีเดียวนะฮะอย่างภาพนี้ผ่านทาง
อ๋อ
รู้สึกว่าจะเป็น ไอ อินสตาแกรมของคุณอ้ำพัชราภานะครับได้ได้โพสต์ไว้แล้วนะฮะ
หน้าตาดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึง พี่ตามมาให้กำลังใจอย่าคิดมากนะทุกคนอย่าเข้าใจน้องผิดนะคะน้องไอเดียไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่ได้รู้จักกับคุณแอมเป็นการส่วนตัวจริงๆค่ะ
ครับ
สู้ๆนะคะ เขาก็ดีนะอ๋อปกป้องเนาะ
แต่ผมอยากรู้จักน้องไอเดียมากขึ้นกว่านี้
คุณแอมคุณแอมคุณ
ผมไม่รู้ข่าวละ
กรุณาอยู่ในข่าวด้วยนะคะคุณอย่ามาเอาอารมณ์ชั่ววูบ
ทำไมอ่ะ แค่นี้ผมก็อยากรู้จักเขาแล้ว
เออนะฮะ
<laughs> ก็คือใคร
นี่คุณไอเดียอืม
อืม
เรื่องนี้เนี่ยถึงมือคุณแม่อ้ำ นะฮะ ที่โพสต์
ครับผม
นะฮะผ่านทาง อินสตาแกรมกลางปีกปกป้องเลยทีเดียวนะฮะ คุณไอเดียเนี่ยเขาเป็นเด็กของคุณเอสุภชัยนะ คุณเอสุภชัย
ครับผม
นอกจากนั้นนะฮะคุณอ้ำออกมาปกป้องแล้วไม่พอคุณเอสุภชัยก็ยังออกมาตอบทุกข้อสงสัยอีกด้วย
อืม โอ้โห
นะฮะคุณไอเดียธันลดา เป็นมือที่สามของอ้ำ แอมจริงหรือไม่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับออกมาบอกว่าคุณเอสุภชัยนะสำหรับตนนั้นไม่ได้คุยกับน้องไอเดียนานและประมาณสามเดือนไอเดียเป็นแค่คนรู้จักไม่ใช่น้องในสังกัด
ครับผม อ่า อืม เอ้าเหรอเอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมชาวเน็ตเขาเมาส์กันไปเรื่อยเนาะเออทำไมงั้นนะ
เออ
รู้จักกันตอนที่ คุณเอเนี่ยไปเปิดร้านที่ธรรมศาสตร์
ครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าไอเดียไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินการบินหนึ่งนะฮะ
อืม
เราก็เลยไม่มีงานอะไรให้
ครับผม
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณเอบอกว่าไม่ได้ follow Instagram ของไอเดียมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ เดือนแต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะ
อ๋อ แล้วก็ต่อนะฮะ
อืม
ส่วนเรื่องที่อ้ำเนี่ย unfollow A นั้นเนี่ย A ก็ตอบว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรปกติตนลงรูปเยอะ อ้ำก็บน
<laughs> เออบ่น
อย่างเวลาไปกินตำแหลก็มีแท็กหากันเราก็สนิทกันเกินพี่เกินน้องเกินทุกอย่างบางทีเราก็เกเรอ้ำ
อ่าฮะ อืม อืม
ก็อาจจะมีงอนบ้างอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะ
อ่า อะไรอย่างนี้ อืม
และเขาจะ follow หรือว่าไม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาคิดมาก
อืม
เรารักเราเขาก็ follow เขาอะไรประมาณนั้นนะฮะเขารักเราเขาไม่จำเป็นต้อง
อืม น่า
follow เราก็ได้จริงๆนะ
อันนี้อันเนี้ยใช่ถูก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 
นะเขาไม่ follow ก็ดีเหมือนกันเพราะเวลาที่ถ่ายชุดว่ายน้ำเขาชอบมาดู
อืมนะฮะอันนี้ในส่วนของประเด็นที่
เออนะนั่นนะ อันนี้คือความสัมพันธ์สนิทกันอยู่แล้ว
ใช่ความสัมพันธ์สนิทกันอยู่แล้ว
อย่างผมกับเฟรนชิพสนิทกันก็ยังไม่รู้เลยว่า ไอ จี เขาคืออะไร
เฟนเล่นไม่เป็นจบปะ
อ๋อเหรอไปอยู่แถวไหนมาเนี่ย
เล่นไปเถอะ Facebook แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
<laughs> นะครับ
เออนะฮะ
อ๋อแต่ยังไม่จบนะ
นี่ในส่วนของความสัมพันธ์กับคุณอ้ำกับคุณฟลุกนะฮะหวานใจคนใหม่นะครับที่จูงมือกัน้ไปดูหนังรอบ
ครับ โอ
midnight
ว้าว
ถามคุณเอสุภชัยในฐานะที่เป็นพี่ชายคนสนิทของคุณอ้ำเป็นเพื่อนดีกว่าเป็นเพื่อนไม่ใช่พี่ชายขออภัยเป็นเพื่อนคนสนิทของคุณอ้ำ
ครับ อืม อืม
นะฮะเขาก็บอกว่าเอตอบว่าตนไม่เคยเจอคนนี้เลยไม่เคยเจอคุณฟลุกเลยนะฮะอาจจะเป็นแค่เพื่อนส่วนคุณอ้ำกับคุณแอมเนี่ยเลิกกันหรือไม่นั้นเขาไม่พูดว่าเลิก
อืม
ก็แปลว่าเลิก
อ่าฮะ
คืออะไร
ก็ไม่อาจจะไม่อยากจะพูดไงแต่ก็รู้อยู่ว่าโอเคอาจจะแบบห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่งั้นคุณอ้ำเขาจะไปดูหนังกับคนนี้ได้เหรอ
ไม่อยากจะบอกอะไรเงี้ยเหรอ อืม หรืออาจจะงอนงอน
อ๋อเหรอ
งอนงอนรอคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เป็นไปได้
อืม เอออันนั้นคือประเด็น
หรือว่าวันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเออหายโกรธกันละเข้าใจกันละก็อาจจะกลับมาคบกันใหม่
เออหายโกรธกัน อืม เนี่ย
ประมาณนั้น
ตอนนี้งอนกันอยู่แต่ว่าประเด็นมันตกที่เด็กอย่างน้องน้องไอเดียไงไอเดียไง
ไอเดีย ผมก็เลยอยากจะรู้ประวัติน้องไอเดียนะ
โอ้โหอยากจะรู้ประวัติน้องไอเดีย
ไอเดีย ธันรดาใช่ไหมฮะลองอ่านประวัติกันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืมคุณแอมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาไหมไอเดียหรือว่า
ผมไม่เคยเจอเลยเพิ่งจะเจอตรงนี้เลย
อ๋ออ๋อเขาเขาเขาห่างไปประมาณสามถึงสี่เดือนเออห่างไปนานแล้วเพราะว่าเป็นแอร์โฮสเตสเออยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ
อยู่สายการบินไหน
จะไปจะไปขึ้นอีกเหรอ
ไปเลย <laughs> แซวเล่นนะฮะ
การการบินเขาให้ขึ้นนะคะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จะได้ขี่ได้นะคะ
ครับ <laughs> พูดซะเห็นภาพเลยนะฮะ
<laughs> อ่ะประวัติของน้องไอเดียธันรดาครับ
นะฮะคุณ ครับผม
ตอนนี้คุณเอสุภชัยผู้จัดการคนดังของหลายคนก็กำลังปั้นเด็กใหม่ชื่อไอเดียธันรดาซึ่งก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะเข้ามาเป็นดาราคือหุ่นสวยหุ่นดีและรวยด้วยรวยนะคุณแอมนะ
ครับ เกี่ยวอะไรกับผมนะครับเงินเขาอะครับผมมาพูดกับผมจะไปเกาะเขานะฮะ
อืม <laughs>
ครับผม
เอออ่ะไปดูผลงานกันหน่อยสิผลงานมียังอ๋อยังไม่มีผลงานในการบันเทิงเลยเหรอ
ยัง
อื เตรียมตัวจะปั้นว่างั้นเถอะ แต่น้องเขาเบรกก่อนเพราะว่าไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินการบินหนึ่งอยู่
อืมเขาบอกมีคนไปส่องไอจีของเธอเนี่ยเห็นว่าเธอเป็นคนสวยหุ่นดีมากรวมถึงการแต่งตัวที่ดูดีด้วยดูเซ็กซี่น่ามองมากๆนะฮะวันนี้เราก็เลยรวบรวมรูปสวยๆของน้องไอเดียแล้วก็เสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัวของเขาเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยจะสวยแค่ไหนทำไมถึงสะดุดตาพี่เอมากๆขนาดนี้ถึงกับชวนเข้าวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวก็เนี่ยมีภาพใน
อืม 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 อืม
ไอ จี เก็บมาให้ดูกันด้วย
เออเออเออคือคุณเอสุภชัยเนี่ยไปเจอน้องไอเดียประมาณสักหนึ่งเอ่อปีกว่าๆ
นี่ ครับผม
ที่แล้วนะที่แล้วนะ
ธรรมศาสตร์เหรอ
เออที่ธรรมศาสตร์คืออย่างที่พี่เอบอกไปเปิดร้านอาหารหลังมหาลัย
อ๋อ ครับผม
ไอเดียก็มาทานข้าวมาทานอาหารกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้หน่วยก้านดีจังเลยอ่ะ
ครับ โอ
มามามายูมาเป็นนักแสดงในสังกัดดีกว่าเขามีผลงานแล้วแต่เป็นละคร
้ อืม เหรอ
เรื่องอรุณสวัสดิ์ต่อด้วยเรื่องเพลิงดาว
วุ้สมัยพี่สอนรามเล่นเหรอ
เฮ้ยนานไป
อ่าเหรอ
<laughs> น้องเขายังไม่ยังไม่ยี่สิบเลย
เรายังไม่ยังไม่เกิดเลย
เอ้ย
<laughs> อ่า
เออด้านการศึกษาหน่อยยูการศึกษาหน่อย การศึกษาหน่อย
การศึกษาเนี่ยไฮโซ
Engineering Management
โอ้โห
โอ้โห ดูดูดูเป็นคนมีความรู้
เกือบจะอ่านไม่ถูก
<laughs> มหาลัยธรรมศาสตร์นะจ๊ะไม่ธรรมดาที่บ้านนี่มีฐานะดีคุณแอม
ครับผม ครับผม
จริง ๆ ถึงขั้นมีสวนน้ำในบ้านอะสวนน้ำที่เปิดเป็นสวนสาธารณะให้คนเข้าไปเล่นนะ
เฮ้ยถามจริง
เฮ้ย จริงดิ
อยู่ไหน
คุณเข้าไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลย
คุณพ่อทุ่มเงินหลายสิบล้านสร้างสวนน้ำที่บ้านในจังหวัดชัยภูมิเพิ่งไปชัยภูมิมาเองอะทำไมเราไม่แวะไปเล่นสวนน้ำเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย ถ้านี่ถ้าคุณมารีบมานะ
อ๋อเหรอ
คุณจะอัปเดตเรื่องราวของไอเดียเลย
โอ
คุณอาจจะไป้ได้ไปว่ายน้ำในนั้นก็ได้
ผมเป็นคนไปเก็บตะไคร่ในนั้นก็ได้ครับ
<laughs>
แต่นี่ไม่ใช่สวนน้ำนะฮะ
สวนอะไรอะสวนนกเหรอ
เป็นทะเลครับผม
คุณแอม
ภาพที่คุณเห็นเนี่ยเป็นทะเล
สาบานว่าคุณดูทะเล
ผมชอบแว่นของน้องไอเดียมากเลยฮะ
สาบานว่าคุณดูแว่น
ผมดูแว่นเนี่ยฮะ
เหรอ
ผมบอกเลยว่าหมวกเธอสวยมากภาพนี้
ขอบคุณมากเออ
นะฮะ
เอางี้คอยจับตามองกันให้ดี ให้กำลังใจน้องไอเดียกันดีๆนะฮะเพราะว่าอนาคตไกลนะ
คือจริงๆเหมือนเด็กเหมือนเด็กแถวบ้านนะ
อือหือ
เหมือนเด็กแถวบ้านนะเนี่ย
แต่ไม่พูด
เดี๋ยวต้องบอกให้พี่เอไปตามแถวนี้มั่งเยอะเลยแถวซาฟารีเวิลด์เนี่ย
เฮ้ย แวะมางี้ดีกว่า
<laughs>
แวะมางี้ดีกว่า
นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าติดตามผลงานแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าพี่เอเนี่ยจะผลักดันจะปั้นน้องไอเดียได้ไปได้ขนาดไหน
เดี๋ยวเราดูผลงานของน้องเขา อืม อืม
นะฮะแต่ก็เชื่อแล้วว่าหุ่นอ่าเรียกว่าอะไรรูปลักษณ์หน่วยก้านประวัติการศึกษานะครับรวมถึงทางบ้านเนี่ยโอเคเลย
รูปลักษณ์รูปลักษณ์ โปรไฟล์ดี
ปั้นได้ไม่ยากอืมถ้าเราในฐานะเป็นคนปั้นนะแต่ว่าดูให้ตรงว่างานอะไรจะบอกเขาแล้วจะไปแบบไหน
โปรไฟล์ดีเลย โปรไฟล์ดีเลย อย่างนี้งานอะไร ผ่าดวง ผ่าดวงดาราหน่อย อ่ะ คุณแอมสุธีครับ
อะไรครับ
อย่างนี้เหมาะกับงานอะไร น้องไอเดีย
ผมบอกเลยว่าน้องเขาควรจะไปเล่นเป็นพิธีกรเด็กครับ
อะไร จะเบลไปไหน
คิสคาวาลี ไม่เกี่ยว
รอดูผลงานของน้องเฟ่เออนางแบบได้นะ
อะไร ครับผม ได้หมดเลย
เออได้หมดจริง
อย่างนี้สบายๆดูพี่เอแล้วกัน
ได้หมดจริง เออดูพี่เอกันต่อไป
แล้วก็ต้องดูด้วยที่สำคัญว่าน้องไอเดียเขาเขาถนัดแบบไหน
เอออันนี้สำคัญพี่แอมจริง
อืม ครับ
เฟนยังว่างด้วย มีอะไรแนะนำไหม
ฮะ
มีอะไรแนะนำน้องไหม
ตอนนี้แนะนำว่าตัดผมทรงนี้คือยังไงฮะ
ว่า
เป็นแนวแบบ skinhead
คือเช้ามาวีแก๊งเข้าไปแซว
เคียนูรีฟ ฮะ
ตื่นตื่นแต่เช้ามาบิณฑบาตเหรอว่างั้น
<laughs> ดีนะประหยัดแชมพูไปเยอะเลยไม่ต้องสระอะไรมากมาย
ทุกวันนี้ยังสระอยู่เลยสระเพราะว่ากลัวมันไม่ขึ้นคุณ
อ๋อ
เข้าใจยัง เออนี่พักกันก่อนเดี๋ยวชวนโอ๊ย
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง